แมวน้ำไม่ได้น่ารักเสมอไปหรอกนะ นี่คือแมวน้ำเสือดาว แมวน้ำนักล่าอันดับสูงสุดที่ดุร้าย ที่เขมือบเพนกวินได้อย่างบ้าคลั่ง มันอาศัยอยู่ที่แอนตาร์กติกา และบางส่วนของซีกโลกใต้ เป็นแมวน้ำที่ตัวใหญ่เป็นอันดับสองรองจากแมวน้ำช้าง ตัวเมียยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร หนักถึง ห้าร้อย กิโลกรัมเลยนะ ส่วนตัวผู้จะตัวเล็กกว่า ยาวประมาณ สองจุดแปด ถึง สาม เมตร หนัก สามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม เทียบง่ายๆ ตัวมันจะยาวเท่ารถเก๋งคันนึงเลยล่ะ แล้วก็หนักเท่าหมีขั้วโลก ลักษณะรูปร่าง ลำตัวยาว มีหัวโตเรียว ปากใหญ่มาก แล้วก็มีฟันแหลมคม ตัวมีลายเป็นจุดดำๆ ถึงได้ชื่อว่าแมวน้ำเสือดาว เวลาล่าเหยื่อจะซุ่มจากใต้น้ำเงียบๆ แล้วก็พุ่งเข้ากัดกระชากเหยื่อ มีพลังมากพอจะเหวี่ยงเหยื่อให้หลุดจากหนังในครั้งเดียว เพนกวินเลยไม่ค่อยรอดสักตัว มันกินได้ทุกอย่างทั้งเพนกวิน ปลาหมึก หรือแม้แต่แมวน้ำชนิดอื่นๆ แม้กระทั่งลูกแมวน้ำก็ยังกิน แต่อัตราการทำร้ายมนุษย์ค่อนข้างต่ำ มีรายงานบางส่วนบอกว่า เวลาเจอมนุษย์มันจะไม่ทำร้ายก่อน แต่กลับว่ายน้ำเข้าไปเหมือนอยากรู้อยากเห็นมากกว่า แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจในปี สองพันสาม มันได้ลากนักวิจัยหญิงลงน้ำจนเสียชีวิตตามรอยร่างของเธอ มีแต่เขี้ยวฟันเกือบ สี่สิบห้า จุด สรุปมันเป็นแมวน้ำนักล่าที่ดุร้าย ถ้าเจอแล้วก็อย่าไปยุ่งด้วยดีกว่า